เลขที่บ้านบอกดวงชะตา วันนี้เรามาดูกันนะคะว่าบ้านใครมีตัวแทนของดาวอะไรอยู่ที่บ้านบ้าง วิธีการคำนวณนะ เดี๋ยวครูจะมาสอนให้ว่าเราจะมาคิดกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ยกตัวอย่างบ้านเลขที่ 123/11 ให้เอาเลขแต่ละตัวเอามาบวกรวมกันนะคะ1บวก2บวก3บวก1บวก1ผลรวมก็จะเท่ากับ 8 แต่ถ้าใครรวมออกมาแล้วเป็นเลขคู่ก็ให้เอามาบวกกันจนกระทั่งเหลือเลขตัวเดียวนะ อย่างเช่นได้ออกมาเป็น 40 9 4บวก0ก็จะเท่ากับเลข 4
เมื่อทุกคนคำนวณแล้วนะคะ ใครได้ตัวเลขไหนนะ เดี๋ยวเราลองมาฟังกันทีละตัวเลขเลยนะคะ เดี๋ยวครูจะไล่ไปตั้งแต่เลข 1 ถึงเลข 9 เลยนะคะ แล้วมาดูเลขแรกกันก่อนนะคะ ก็คือเลข 1 นั่นเอง บ้านที่รวมกันแล้วเนี่ยได้ออกมาเป็นผลรวมเป็นเลข 1 ก็คือเขาบอกว่าบ้านนี้จะมีความมั่นคง มีความเจริญนะคะ แล้วก็เจ้าบ้านเนี่ยจะมีความก้าวหน้าในด้านการงาน เป็นที่รู้จักในแวดวงสังคม แล้วก็เป็นที่พึ่งให้กับคนรอบข้าง มีบริวาร แต่ก็ต้องเหนื่อยกับคนรอบข้างหน่อยนะ เพราะว่าคนใกล้ชิดมันมักจะนำปัญหามาให้อยู่เสมอ ส่วนภาระค่าใช้จ่ายในบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเลยแหละ บ้านหลังเนี้ย สิ่งที่ห้ามเลยนะคะ ห้ามให้ไฟดับหรือไฟเสีย ถ้าไฟดับหรือไฟเสียต้องรีบเปลี่ยนทันที เพราะหมายเลข1มันคือดาวอาทิตย์ เพราะฉะนั้นมันจะต้องเปิดสว่างไสวเอาไว้เพื่อที่จะดึงดูดทรัพย์เข้ามา และในทางฮวงจุ้ยเนี่ย ยิ่งถ้าบ้านไหนสว่างไสวเนี่ยมันคือเป็นพลังหยางดึงดูดความสิ่งดีๆเข้ามานั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูกันบ้านหมายเลข2หมายเลข2เนี่ยมันเหมือนกับตัวแทนของดาวจันทร์อยู่แล้วนะคะ เขาบอกว่าบ้านหลังเนี้ยเจ้าของบ้านเป็นคนใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะ แต่ว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่ติดบ้านสักเท่าไหร่หรอก หรือว่าเป็นคนที่ชอบปรับเปลี่ยนบ้านจัดบ้านอยู่บ่อยๆนั่นเองนะบ้านหลังนี้มันจะมีการหมุนเวียนของเงินทองอย่างต่อเนื่องเลย เหมาะกับการทำมาค้าขายได้นะ บ้านหลังนี้ ด้านการงานเนี่ยต้องติดต่อการเจรจาหรือการเข้าไป เราจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ เลข2มันคือตัวแทนของดาวจันทร์ ดาวจันทร์ก็คือน้ำ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนั่นก็คือเรื่องของน้ำ จะต้องดูนะว่าห้ามให้มีน้ำรั่วไหล เพราะในทางฮวงจุ้ยเนี่ยถ้าน้ำรั่วไหลก็คือทรัพย์รั่ว แล้วก็จะทำให้เกิดหนี้สินบานตะไทเลยล่ะ ต่อไปนะคะ บ้านหมายเลข3หมายเลข3นี่คือตัวแทนของอะไร ดาวอังคารจะขยันขันแข็งเป็นพิเศษเลย แต่ข้อเสียก็คือจะเป็นคนที่ใจร้อนมากๆ เป็นคนที่ไม่ค่อยคิดรอบคอบเท่าไหร่ ให้มีปัญหาหรือความขัดแย้งอยู่บ่อยๆ บ้านนี้มันจะมีคนเข้านอกออกในอยู่ จะเปิดรับ ญาติต้อนรับญาติสนิทมิตรสหายอยู่เสมอ จะมีคนเวียนเข้ามาพบปะอยู่เสมอนะ ข้าวของที่ใช้ก็เลยทำให้มักจะแตกชำรุดเสียหายอยู่บ่อยๆ วิธีแก้ก็คือให้หาต้นไม้ที่เป็นหนามเอามาปลูก แต่ ห้ามเอามาปลูกหน้าบ้าน ขวางประตูหน้าบ้านนะ ให้ปลูกเอาไว้ริมๆกำแพงได้นั่นคือเป็นการแก้เคล็ดอีกอย่างหนึ่ง บ้านหมายเลข4นะ บ้านหมายเลข4เนี่ยเลข4คือตัวแทนของดาวพุธก็คือตัวแทนของปากการเจรจาการพูดเก่งนะ ใครที่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะ พูดเก่งมากๆยิ้มเก่งมากๆ เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี เป็นที่รู้จักของใครต่อใครอันนี้มักจะเป็นศูนย์กลางของเพื่อนบ้านเลย เพราะว่าจะเป็นบ้านที่อึกทึกคึกโครมเสียงดังมาก บ้านหลังนี้เหมาะกับการที่จะเปิดร้านค้าค้าขายได้นะ แล้วบ้านเนี้ยเขาบอกว่ามักจะไม่เคยขาดเสียงเพลงเลย บ้านที่ชอบเปิดทีวีไว้ตลอดเวลา ที่การเสริมทรัพย์ของบ้านหลังนี้ควรที่จะปลูกต้นไม้สีเขียวไว้เยอะๆ เสริมฮวงจุ้ยของบ้านที่ดีนั่นเอง ต่อไปนะคะ เป็นบ้านหมายเลข5แล้วหมายเลข5เนี่ยก็คือดาวพฤหัสนะ ดาวพฤหัสเนี่ยเปรียบเสมือนครู ก็คือเป็นบ้านที่มีความเงียบชอบความเงียบสงบบ้านหลังนี้มีความเป็นส่วนตัวสูง เจ้าของบ้านมักจะมีมุมสงบ ชอบมีมุมสงบส่วนตัวเอาไว้อ่านหนังสือ บ้านที่แบบว่ามีบรรยากาศมีความเป็นธรรมชาติ แล้วก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ดูแลเป็นอย่างดีเลยนะคะ บ้านหลังนี้ที่สำคัญเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ควรจัดให้เป็นระเบียบให้เรียบร้อยนะไม่ควรวางของเกะกะ ห้ามมีถังขยะหน้าบ้านเด็ดขาดในทางฮวงจุ้ยเนี่ยจะทำให้การเงินเนี่ยสะดุดไม่คล่อง ไม่หมุนเวียน กระทบต่อการงานนะคะ การงานจะไม่ก้าวหน้า และอาจมีปัญหาด้านสุขภาพด้วยนะ หัวใจของบ้านหลังนี้ก็คือหิ้งพระ พระก็วางกับพระ เทพก็วางกับเทพ ไม่ควรวางปะปนกัน แล้วก็ควรหมั่นดูแลทำความสะอาดให้เรียบร้อย ไม่ใช่ปล่อยให้ฝุ่นเขลอะบ้านหมายเลข6แล้วนะคะ บ้านหมายเลข6เนี่ยเปรียบเสมือนดาวศุกร์ ดาวศุกร์ก็คือตัวแทนในเรื่องของการเงิน ความรัก ความสวยงามต่างๆนะคะ คนที่อยู่บ้านหลังนี้ชอบบรรยากาศแห่งความสุข ชอบบ้านที่แบบสะอาดเรียบร้อย มีเครื่องอำนวยความสะอาดเรียบร้อย แล้วก็เป็นคนที่ชอบแต่งบ้าน เน้นความสวยงามเป็นหลัก ถ้าบ้านหลังนี้เป็นร้านค้าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี คนที่อยู่บ้านนี้ไม่เหมาะกับการทำงานราชการ ถ้าอยากจะเสริมความรักในทางฮวงจุ้ยของบ้านหมายเลข6ควรจะต้องตกแต่งห้องนอนให้สะอาด แล้วก็ให้ดูดีนะคะ จะเป็นการเสริมดวงในเรื่องของความรัก จะทำให้ความรักมั่นคงแล้วก็ยืนยาวบ้านหมายเลข7แล้วบ้านหลังนี้ต้องทำใจกับการเก็บกวาดอยู่บ่อยๆ ความไม่เป็นระเบียบของคนในบ้านนะเงินทองก็ไม่ค่อยหมุนเวียนเท่าไหร่นัก รวมถึงพวกสุขภาพนะ จะมีการเจ็บป่วยอยู่บ่อยๆ แต่ข้อดีของบ้านหลังนี้ก็คือความเงียบ มีการไหว้เจ้าที่เจ้าทาง จะส่งผลให้ได้รับโชคลาภอยู่บ่อยๆ น้ำขังน้ำเฉอะแฉะเลอะเทอะนะ ควรที่จะถมหรือปิดร่องน้ำให้มันเรียบร้อย จะช่วยให้ครอบครัวเนี่ยมีความสุขแล้วก็เงินทองสะพัดมือมากขึ้นนั่นเอง บ้านนี้เป็นบ้านเลข8นะคะ บ้านนี้นะ จะส่งผลดีทางด้านโชคลาภแล้วก็มีการสะพัดของเงินเลยทีเดียวและเรียกว่าดีเยี่ยมมากเลยนะคะ จุดดีของบ้านหลังนี้น่ะก็คือว่าคิดสิ่งใดจะสมปรารถนา รวมถึงการได้โชคลาภถ้าวันไหนดวงตกก็จะมีปัญหาให้เข้ามากุ้มใจอยู่เสมอ รวมถึงปัญหาด้านความรักที่อาจมีเรื่องรักซ้อนทำให้เกิดความทุกข์ความเศร้าใจ บ้านหลังนี้ควรที่จะไหว้เจ้าที่เจ้าทางอยู่บ่อยๆด้วยมีความเชื่อเรื่อง เรื่องเทพเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องวิญญาณอยู่แล้ว แล้วก็มักจะมีเซนส์อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้อะไรให้ขอกับเจ้าที่เจ้าทางบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณสถานที่แห่งนั้น เป็นบ้านหมายเลข 9 บ้านที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ คนที่อยู่บ้านหลังนี้จะต้องสวดมนต์ปฏิบัติธรรม ถ้าได้ปฏิบัติแล้วเนี่ยก็จะได้รับความสำเร็จอยู่บ่อยๆ มีโชคมีลาภด้านการงานก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามา หลังนี้ไม่เหมาะกับการค้าขายนะ เพราะว่าถ้าหากทำเป็นเหมือนกับสถานที่ปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยจะส่งผลดีกับคนอยู่หรือเจ้าของบ้านนั้นน่ะอย่างมหาศาลเลยทีเดียว และนี่ก็คือคำทำนายของบ้านเลขที่บอกชะตานะคำนวณดูกันขำๆเล่นๆอย่าไปซีเรียสจริงจังนะ เพราะว่าตัวเลขเป็นแค่ส่วนเศษเสี้ยวหนึ่งเท่านั้นเองที่มีผลกับชีวิตไม่ได้ว่ามีผลทั้งหมด 100% ซึ่งในการขับเคลื่อนชีวิตแบบมันจะมีหลายๆอย่างอยู่ในตัวเรานะคะ เหมือนกับการแต่งกายที่เราจะต้องมีองค์ประกอบหน้าผมเสื้อผ้ารองเท้า prop ต่างๆ ทุกอย่างมันจะขับเคลื่อนไปด้วยกัน ก็อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นฮวงจุ้ยโงเห้งลายมือก็ดี หรือว่าตัวเลขก็ดี ใดๆก็แล้วแต่พวกศาสตร์ดวงดาวทั้งหมดเนี่ยค่ะ มันสามารถที่จะมารวมประยุกต์เป็นหนึ่งเดียวกันได้ มันเป็นแค่ส่วนประกอบของแต่ละส่วนนะ สุดท้ายก็จะหนีไม่พ้นในเรื่องของบุญและกรรมนะคะ ใครทำดีก็จะได้ดี ใครทำไม่ดีก็จะได้รับผลเช่นนั้น อันนี้ครูฝากไว้นะคะ